ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับ เป็น Ford Aspire นะคันข้างหน้าเราเนี่ย อาการรถก็มีนิดหน่อยคือเหมือนหัวเทียน หัวเทียนไม่ค่อยดีเดี๋ยวลองไปไล่ที่บ้าน ติดอะไรอีกแล้วนี่ รถปูน เราไปไล่ดูอีกทีแต่ตอนนี้ได้มายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อาจจะมีเก็บนิดนึง นะ เอาละ มาดูภายในมันกันก่อน นะประมาณนี้ ก็ โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะ มันก็มีเก็บพวกช่วงล่าง ภายในเล็กน้อยนะพวกวิทยุไปหามาใส่เอาเองนะครับ คือผมมาสภาพนี้ กระจกมีรอยร้าวนะก็ รุ่นนี้พอหามือสองได้อยู่ในกลุ่มในขับ แอร์รู้สึกว่าคอมแอร์มันเสีย ก็คือเจ้าของเดิมถอดไว้เอาไปให้ไปหาตัวใหม่มาเปลี่ยนก็คือใช้ได้เลย หลักๆก็มีแค่ นี่แหละเครื่องเสียง กระจกมีร้าว ตามสภาพ รถสองหมื่น เบาะข้างหลังนี่นะเดิมให้ดู ก็ไม่ขี้เหร่ ล้อเป็นกระทะเดิม ก็ห้องเครื่องก็ แป๊บนึง รีวิวกลางแดดเลยร้อนๆห้องเครื่องก็เครื่องเดิมผมไม่แน่ใจว่าเครื่องพันสี่หรือเปล่านะตัวนี้ เป็นรถหัวฉีด นะ ก็ที่เห็นว่างๆนี่ก็คือถอดคอมแอร์ออกไปคอมแอร์อยู่ด้านหลังเลยนะครับผม นะเอาเอานี้ก่อนดูสีรอบคัน ก็ถือว่าว่ารถใช้ในวัดในวาอะไรเงี้ยโอเคอยู่ นะสีไม่ขี้เหร่มากก็มีข้างหน้าบุบ นี่นะคอมแอร์ มันก็ดูกระทัดรัดดี สำหรับ เจ้าฟอร์ดคันนี้ แบตก็ ปีหกสี่ ภาษีปีหกห้า เอกสารชุดโอนครบ ประมาณนี้ สองหมื่นบาท สนใจก็ต่อรองได้ ลดได้นิดหน่อย อืม เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่า แป๊บหนึ่ง นะครับ สตาร์ทก็ไม่ยาก แต่ถ้าเช้าๆบางครั้งก็มีสองครั้งสามครั้งก็มี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นครั้งเดียวนะครับผม ก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เน้นสตาร์ทติดขับได้ เอาไปทำคอมแอร์ แอร์ก็เย็นแล้ว คอมเดิมเหมือนจะมีปัญหานะ เจ้าของเดิมเขาถอดเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวดับเครื่องก่อนแล้วกัน นะ เหยียบให้ดู เสียงเงียบท่อเดิม ก็เน้นแค่ว่าซื้อไปใช้งานสตาร์ทติดขับได้ จริงๆระบบแอร์ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็แค่คอมเสีย แล้วมันคงจะกินกำลังเครื่องนะ เจ้าของเดิมก็ก็เลยถอดทิ้งไว้ ยังไงก็ถ้าชอบไงก็ติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ